นี้ข้อ 5 โดนฆ่าละเข้าใจปะเวลาเราเจอนะครับ GED อะไรที่ไม่ชัวร์น้อง process of elimination based จาก reading ก่อน ซึ่งตรงนี้ พี่ก็เห็นว่าเรามีทักษะอยู่เนาะ แล้ว อันที่ 4 เขาเรียกว่านอกเรื่อง หมายความว่าไง US voters determine the extent of the government involvement อันนี้เข้าใจใช่ไหม
ครับ
นอกเรื่องเพราะไม่มีตรงไหนบอก US voter คุณฆ่าได้เลย เห็นปะ มันก็จะเหลือ 1 2 3 มันก็จะมี government involvement has always been essential เราฆ่าตรงนี้ไม่มีตรงไหนเพราะเขาบอก minimal มันก็จะเหลือแค่ 2 กับ 3 เท่านั้นเห็นไหม government has no business interfering โจทย์ใน GED บ่อยครั้งเลยเขาจะเรียกว่าเป็นเรียกโจทย์หักโค้งสุดโต่งก็คือแบบ reading มาอย่างนี้ แต่ choice มันให้มาในลักษณะที่ มันไม่มี flexibility เลยเห็นไหมตรงข้าม minimal แปลว่านิดเดียว แต่นี่ no business ฆ่าได้เลยครับ เพราะฉะนั้นคำตอบ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ โจทย์ที่ถูกต้องมันมีทริคในการดูนอกเหนือจากการที่มันสอดคล้องแล้ว โจทย์เนี่ยไอ้เจ้าตัว choice ตรงนี้บอกว่า the need for government involvement changes with circumstances ความต้องการของภาครัฐ ต้องการให้เขามาช่วยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในที่นี้ มันใช่เพราะอะไรเราดูนะครับ โจทย์สอดคล้อง นะครับ choice นี่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูด นะฮะว่า เนี่ย US government เข้ามา supervise ก็คือช่วยมาดูแล แต่ในที่นี้ minimal government supervision สองตัวนี้ลิงก์กันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เกิดที่เขาเรียกว่าโจทย์ในที่นี้มันสอดคล้องกับ choice เข้าใจไหมแล้วมันถูกที่สุด โอเคไหมครับ จะสังเกตในสิ่งที่ผิด ข้อมูลผิด สุดโต่งไม่เกี่ยว GED Logic จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับผมไม่ว่าทั้งของฝ่าย Social Study หรือวิทย์ก็แล้วแต่ โอเคเนาะ นี่แหละเรื่องของ implication แต่เข้าใจใช่ไหมโจทย์มันจะเล่าเรื่องเนี่ย passage เล่าเรื่องโจทย์จะบอก implication ก็จะบอกว่าสิ่งที่เขาให้มาในที่นี้มีผลกระทบอย่างไร เรามีหน้าที่เอา keyword มา match กัน เนาะ แล้วนักเรียนจะผ่านได้เมื่อน้องรู้ในเรื่องของคำที่เกี่ยวกับ terminology ของ social study แล้วเดี๋ยวเคลียร์เอง โอเค great ต่อไปนะครับ เมื่อเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง capitalism แล้วเขาจะให้เราเรียนฝึกในเรื่องของ socialism นะฮะ socialism นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแบบว่าสนับสนุนนะครับ ประชาชนประชานิยมเนี่ยแหละว่าง่ายๆเลย ดูตรงนี้นิดนึงมีคำศัพท์ไหนไม่รู้ชี้มาเลยนะครับอือฮึ
คำว่า distribution นะครับ
ชี้มาเลยชี้มาเลย ตรงนี้ใช่ไหม distribution ใช่ไหมโอเค
ครับ
distribution การแจกจ่ายครับอือฮึ อืมแค่นั้นใช่ปะ อ่ะ
ใช่ครับ
เขาเลยบอกว่าเนี่ย In its ideal form, socialism has two essential characteristics. First, the goal of economic activities to fulfill social needs or the good of society as a whole. The pursuit of a private profit is considered secondary or even immoral. Second, the central government makes the basic economic decision, such as what to produce, at what price, and for which consumers by controlling production and distribution. The government can ensure that goods and services flow equitably to the people who need them. สังคมสงเคราะห์ประชานิยมเนี่ย นะครับ socialism จะแตกต่างกับ capitalism socialism จะเป็นความเชื่อนะครับในช่วงของพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับสร้างขึ้นมานะฮะโดยเฉพาะโซเวียตยูเนียนนะครับ ในที่นี้หน้าที่ของเขาเนี่ย การดำเนินทางทางเศรษฐกิจมีหน้าที่ที่จะมาช่วย สังคม นะครับหรือช่วยนะครับ ว่าง่ายๆสังคมทั้งหมด เนาะ แล้วการไล่ล่าหากำไรอ่ะในสไตล์ของ capitalism เนี่ยถือว่ามันผิดจริยธรรม แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็คือภาคกลางของรัฐเนี่ยนะครับ จะมีสิทธิ์เข้ามาบอกเลยราคาสินค้าเท่าไหร่ราคาทุกอย่าง คือมันไม่จำเป็นต้องใช้กลไกเพราะภาครัฐจะมาเป็นคนเซตราคาเอง เข้าใจความแตกต่างไหม ผลิตเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่แล้วควรจะแจกจ่ายให้ผู้บริโภคมากน้อยขนาดไหน เมื่อมีการควบคุมการผลิต production มีการแจกจ่าย government เนี่ยนะครับในกระดาษนะในกระดาษในทฤษฎีจะสามารถนะครับ make sure เนี่ยนะ ensure ทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์และการบริการมันเท่าเทียมกันสำหรับทุกคนไอเยน้ำเท่าเทียมกันสำหรับทุกคน เข้าใจไหมมันดูดีในกระดาษโอเคป่ะ ถ้าเกิดไม่ดูดีในกระดาษโซเวียตยูเนียนก็ยังอยู่แต่ประเด็นคือปัจจุบันนี้ น้องรู้จักโซเวียตยูเนียนไหม No น้องรู้จักประเทศอะไรรัสเซียเข้าใจป่ะนะฮะเพราะฉะนั้นในที่นี้เมื่อเขาบอกอย่างนี้โจทย์ถามเราเห็นไหม From the information in the passage เนี่ย which of the following statement เนี่ย can be infer ตรงนี้เขาให้เราฝึก infer ละว่า คาดคะเน role ของ competition in socialism ถ้าอันนี้คือ implication ถ้าเขาสอนเราว่า socialism อย่างนี้ คนใน socialism system จะมองเห็นการแข่งขันเป็นอย่างไร เราก็ต้องใช้โจทย์ช่วยเห็นไหมน้อง แล้วก็มี 1-5 ตรงนี้นะครับ ดูก่อน มีคำศัพท์ไหนไม่รู้ไหมแต่มีไหมลองถามพี่สิ
อืม คำว่า encourage นะครับ
Encourage คือ ให้สนับสนุนนะฮะ การให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย encourage ก็คือแบบ สนับสนุนอ่าฮะ
ครับ มีแค่เนี้ยครับ
โอเค เราก็ ดูง่ายๆเลยเราตัดอะไรได้บ้าง key หลักเลยต้องตัดให้เก่ง น้องดูซิตัดอะไรได้บ้างสองอัน ใช้ logic เดิมที่พี่สอนไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
อืม ตัดข้อ A มาครับ
ข้อหนึ่งเหรอ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ในที่นี้แน่นอนนะครับ เราต้องดูดีๆ เพราะว่า พี่จะสอนนิดนึง ข้อที่หนึ่งนี่คือตัดหรือเป็นคำตอบ
ตัดครับ
อ๋อ อย่างนี้นะทำความเข้าใจนิดนึง เขาบอกเราว่ายังไง government control พวกนี้หมด เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น ทำไมต้องมี competition เขาบอกไปก่อนหน้านั้นที่เราอ่าน capitalism ว่า competition คือตัวที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถตัดสินใจนะครับ เพื่อจะไล่ล่าหาผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดในเรื่องของกำไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็ดูอะไรที่ไม่ใช่ออกก่อน Socialism เกลียดอะไร Socialism เกลียดเรื่องนี้สิ competition will lead to private ownership เพราะ socialism ไม่เชื่อในเรื่องของ private ownership น้องเข้าใจไหม ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน มีสิทธิ์เท่าไหมมีทุกอย่างมีของเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นการที่ คุณมีนะครับ private ownership หมายความว่า มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองอ่ะมันไม่ถูกใน socialism เพราะฉะนั้นในประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยภาครัฐ รัฐเป็นเจ้าของที่ดินคุณนะ รัฐเป็นเจ้าของบ้านของคุณนะ เข้าใจปะ เออ นั่นแหละในสมัยก่อนนะฮะ น้องยังไม่เกิดหรอกใน Soviet Union อะไรอย่างเงี้ยจีนสมัยโบราณด้วยก็เป็นอย่างนั้น แต่จีนสมัยใหม่ไม่เป็นกึ่งกึ่ง capitalism ละ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่ฆ่าได้น้องคิดว่าจะฆ่าอะไรนอกจากข้อที่สี่
ข้อที่ห้าครับ
ใช่ถูกต้องไม่เนื่องจาก mild competition ไม่จำเป็นต้องมีครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อเราอ่านคำความเข้าใจตรงนี้เข้าใจไหมน้อง แล้วก็ competition เป็นสิ่งที่ไม่ชอบ เรารู้เลยว่าข้อที่หนึ่งคือคำตอบเข้าใจยัง government เข้ามาจัดการนี่ไง keyword เลย what to produce เนี่ย make เนี่ยเห็นไหม distribution เห็นไหม controlling production distribution จบข่าวครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ข้อที่หนึ่งถูกที่สุดครับ ตอบหนึ่ง เนาะแล้วข้อที่2กับ3ผิดอย่างไร ข้อที่2ผิดในลักษณะที่ เขาไม่เชื่อใน competition between firm อยู่แล้ว รัฐ control everything เพราะฉะนั้นเราฆ่าตรงนี้ได้เลย เห็นปะ government encourage ไม่ government ไม่เชื่อในเรื่องนี้ government เชื่อในเรื่องอะไรเราสามารถเช็คได้ นี่ครับสองเส้น flow equitably โอเคปะ เนาะไม่เป็นไร ตรงนี้นะครับทำความเข้าใจเดี๋ยวมันก็มาเอง คราวนี้ Number two เนี่ย based on implication in the passage เห็นไหมครับ น้องอาจจะต้องใช้ PDF เปิดดูเองด้วยนะ ตรงนี้พี่จะทิ้งไว้ตรงโจทย์เลยเข้าใจ Which of the following goal เนี่ย lies at the heart อะไรเขาบอกแล้วตัวสื่อเราอะไรเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายนะครับ ในหัวใจของ socialism เนาะตัดอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อนี้ก่อนเลย คิดว่าผม
อืมผมว่าน่า private owner ป่ะ
1,000,000%ถ้าเกิดตัด private owner ได้ใช่ไหมเก่งมากไม่เกี่ยว เพราะเขาไม่เชื่อ เราก็สามารถตัดข้อที่2ได้สิ เพราะอะไร พี่ถามความเข้าใจแล้วหน่อยสิ
เพราะมันเกี่ยวข้องกับ business
ใช่ ใช่ self interest ไง หากำไร free enterprise เข้าใจปะเก่งมาก
ครับ
คราวเนี้ยเวลา GED ตัด2อ่ะ คราวนี้สบายละ เลือกอะไรที่ใช่ที่สุดอ่ะ แล้วก็บอกพี่มา
ข้อสี่ป่ะครับ
ข้อที่2ตอบ4เก่งมากใช่ เป็น synonym เลยล่ะ fair distribution of wealth ก็คือ equitably ก็คือแบ่งให้เท่าเทียมกัน โอเคเนาะ โอเค
ครับ
เรียบร้อย มา คราวนี้เรามาดู table นี้นะครับ trend in economic performance ก็คือการเรียกว่าการพัฒนา performance นะฮะของเศรษฐกิจของในต่างประเทศ แบ่งออกมาเป็น billions of dollars ใช่ไหมจะมี GNP กับ GDP นะครับ ไม่ต้องเหมือน GNP ก็คือการวัดผลผลิตทั้งหมดของทั้งประเทศนะครับ ของประเทศนั้นเลยด้วยนะ เดี๋ยวน้องจะต้องได้เรียน concept ในเรื่องของ GNP กับ GDP นะครับในที่นี้ เพราะฉะนั้น GNP ตัวนี้จะเป็นตัววัดตัวแรก อันนี้คือรวมหมดเลย อะไรที่เป็นของญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นในประเทศญี่ปุ่นนะครับ โรงงานญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทย ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็น GNP ญี่ปุ่น โอเคเนาะ คราวนี้เราก็มาดูเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับว่า 1995 เห็นไหมนะครับ growth กี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมนะครับในประเทศพวกนี้ เมื่อ table ให้อย่างเงี้ย เวลาโจทย์ดูเขาถามกัน which of the following statement is supported by the table ง่ายมากเลย choice ไหนอ่ะถูกต้องที่สุดกับข้อมูลที่เขาให้ ตรงนี้คำศัพท์ตรงไหนไม่รู้บ้างไหม
อันนี้รู้หมดครับ
โอเคเลยเพราะฉะนั้น เราตัดอะไรที่เขาเรียกว่ามั่วนิ่มมาก่อน ข้อมูลดูจาก table จากกราฟนะเว้ยง่ายๆเลย อะไรที่ถูกและจริงที่สุด ไม่ต้องจินตนาการเพิ่ม นักเรียนส่วนใหญ่นะฮะ เดี๋ยวพี่สอนเวลาดูกราฟจะเห็นว่าข้อที่หนึ่งดีงาม แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ เพราะอะไรอ่ะพี่ถามภูมิหมด ส่วนใหญ่นักเรียนจะกระโดดเนี่ย เอ้ยข้อที่หนึ่งดีงามแต่จริงๆพี่บอกว่าไม่ อ่ะพี่คาให้ดูกันไม่เพราะอะไร
เพราะว่ามัน ไม่ได้เจริญเติบโตเร็ว
ง่ายที่สุดเลยเชื่อมีตรงไปหาตัวเลขตรงไหนมาวะที่แม่งบอก
นะครับ
grow faster แม่งไม่มีตรงไหนบอกว่า grow faster เข้าใจปะมันไม่บอกว่า grow กี่เปอร์เซ็นต์เข้าใจปะ นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เห็นไหมข้อที่หนึ่งเราฆ่าได้เลยโอเค แล้วต่อไปเรามาดูต่อ ทำไมข้อที่สองพี่ขีดตรงนี้มันก็ผิดเพราะอะไรอธิบายพี่สิ
เพราะว่ามีประเทศอื่นที่ highest กว่าแคนาดา
ใช่แล้วก็ไม่มีตรงไหนบอกว่า highest standard คืออะไรตรงนี้บอกว่าประเทศเข้าใจไหม develop กับ developing เข้าใจปะมีเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เรารู้ว่า1 2 3ก็ต้องฆ่าเพราะอะไร คำว่า GDP น้อย
ครับ
กับ growth อย่างนี้ไม่สามารถแปลว่าจนได้เวลาเราดูเรื่องตัวเลขของ GED จะคล้ายๆ SAT เลยครับอะไรที่มันถูกที่สุดเข้าใจปะ นะครับ ถูกที่สุดในที่นี้ถูกแบบสามัญเนี่ยพี่ชอบพูดอย่างเงี้ย GED ถูกแบบสามัญคือข้อมูลมาถูกต้องมันต้องจินตนาการเพิ่มคือข้ออะไรระหว่าง4กับ5
อืม ผมว่าตอบข้อห้าป่ะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ดีครับข้อ5คือคำตอบครับเพราะว่าจะมองได้เลยว่ากรุ๊ปของ industrial country ใน industrialized country ในที่นี้ GDP สูงกว่าเห็นไหมสูงกว่าเยอะเลย
ใช่
แล้วถ้าเกิดไม่ชัวร์ใช่ไหมเอาต่ำสุดวัดต่ำสุดดิพี่แคนาดากับโอมานโอ้คนละเรื่องเลยนึกภาพออกปะจบข่าวไอเนี้ยเขาเรียกว่าถูกสามัญที่สุดละถูกที่สุดถูกสามัญ แค่นี้เลยครับเรื่องดูตัวเลข แล้วต่อไปข้อที่4ก็ถามเรานะฮะว่า which of the following เนี่ย is a statement that can be inferred ข้อมูลตรงนี้ถ้าเราได้จากข้างบนมาแล้วเราช่วย infer ได้ตัวเราเองได้เข้าใจไหม แต่มันจะมี infer แบบที่ผิด infer แบบที่ผิดนะครับน้องดูพี่จะสอน GED จะมาอย่างเงี้ยข้อ5ม้วนนิ่มอย่างนี้เพราะอะไร
อืม เพราะเขาไม่สามารถบอกได้ว่า democratic รวยกว่า
ใช่ดิ ใช่ดิจากตัวเลข <laughs> บอก democratic country richer worse yet แม่งยังไม่บอกเลยว่าข้อมูลใน table ประเทศไหน democratic บ้างเข้าใจไหมคือคุณไป assume ว่าเฮ้ยทั้งหมดนี้มัน democratic มัน richer ไม่ได้เพราะว่า in reality ข้อมูลให้มาแค่นี้จริงไม่จริงเนาะแต่นักเรียนอ่ะพี่สอนมาเยอะแล้วมันจะ pitfall อย่างเงี้ยข้อ5เฮ้ยเข้าใจปะเนาะ great ต่อไปนะครับต่อไป คราวนี้เราก็ ต้องฆ่าสไตล์ข้อ5กับ choice ตัวอื่น น้องคิดว่าค่าไหนบ้าง
อืม ข้อสามครับ
ใช่ถูกต้องไม่มีตรงไหนบอก less technology เห็นปะ แล้วเมื่อค่าข้อ3ได้น้องค่าข้อ4ได้เพราะอะไร
เพราะว่ามันก็ไม่มีประเทศไหนที่
ตรงไหนบอกว่า need help ถูกต้องเก่งมากเห็นปะ1กับ2ตอบอะไร
อืม ข้อสองครับ
ใช่ถูกต้องครับ แล้วน้องหลายคนบอกพี่แล้วจะรู้ได้ไง wealthier well on average คุณก็เอานั่นดี เห็นปะกลุ่มรวมอ่ะจริงๆแล้วไม่ต้องเสียเวลาหรอกเพราะคำว่า happy ไม่มีตรงไหนบอกมันผิด GED แต่ว่าเพื่อ proof ให้เห็นว่าใช่ ถ้าเราเอาตัวเลขตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มบวกกับเปอร์เซ็นต์บวก average it out ยังไงก็เยอะกว่า developing nation ก็ต้อง wealthier เข้าใจยังเนาะ great โอเค คราวนี้นะครับเรามาฝึกในเรื่องของ economic system ต่อเนาะดูแค่บล็อกตรงนี้คำไหนไม่ได้ชี้ไหมพี่หน่อย
คำนะครับ
Strategic ทางยุทธศาสตร์มาจาก strategy ไงอือฮึ
มีแค่นี้แหละครับ
อืม โอเคเขาก็เลยบอกว่า So all modern economic system combine some amount of private ownership with some amount of the government control, sometimes called mixed economies. These systems try to overcome the problems that accompany pure capitalism or pure socialism. Here are some examples. The government of the capitalist nation often monitor prices, set safety standards for industries, set minimum wages, oversee relation between labor unions and management, or pass law to protect the rights of consumers. Under a mixed system called democratic socialism, the government takes ownership of certain strategic industries and services such as railways, airlines, mines, bank, radio, and medical services. Other industry, however, are privately owned. คืออย่างนี้ปัจจุบันนะฮะหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยประเทศที่แบบพัฒนาแล้วอ่ะเข้าใจไหมหรือกำลังพัฒนา เนื่องจากว่าหลังจากระบอบคอมมิวนิสต์นะครับแบบดั้งเดิมมันล้มไปแบบโซเวียตอะเนาะ ปัจจุบันนี้ กองทุนนิยมในประเทศทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยเขาจะเรียกว่าเป็นการ mix ก็คือมีการใช้นะครับเป็น capitalism แต่ก็มีภาครัฐเข้ามาช่วยดูในเรื่องของการออกกฎหมายเข้าใจไหม ก็คือแทรกแซงบ้างในบางเรื่องนะครับผมและในเรื่อง emergency แต่ overall ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรภาครัฐก็จะเป็นนโยบายออกมาเฉยๆ เข้าใจป่ะแต่จะไม่ได้มาชี้ว่าแกผลิตมือถือ เข้าใจไหม iPhone เดือนนี้ได้แค่1,000เครื่องก็ได้มาหรือว่าชาวบ้านกินข้าวได้หนึ่งถุง get ยัง นะโอเคเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่า mixed economies แล้วตรงนี้เนี่ย เขาพยายามแก้ปัญหาถ้าเกิดว่ามันสุดโต่ง capitalism ปัญหาสุดโต่ง capitalism นะครับกองทุนนิยม 100%หรือว่า pure socialism ก็คือ communist 100%วิธีที่เขาให้ดูใน scenario ก็คือนะครับในการเฝ้าดูราคานะครับหรือว่าสร้างมาตรการในการออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเงี้ยเข้าใจปะหรือว่าการออกกฎหมายเพื่อกำหนดความปลอดภัยใน sector ต่างๆในอุตสาหกรรม การออก ว่าแรงงานค่าแรงงานเงินเดือนเงินแรงงานขั้นต่ำเนาะ แล้วก็การดูแลในเรื่องของ สหภาพแรงงานของการบริหารนะครับผมออกกฎหมายมาเพื่อปกป้องผู้บริโภคอย่างเงี้ยเห็นไหม กฎหมายที่เข้ามามันเป็นช่วยกลไกอ่ะอย่างที่น้องแบบ ชิวๆเห็นอยู่ในหนังสือพิมพ์ทุกวันมันคือ mix เขาเรียกว่า mix system เนาะหรือที่ภาษาทางการเรียกว่า democratic socialism แล้วก็ในบ้านเราก็จะเห็นเด่นได้ชัดอเมริกาก็มีนะฮะก็คือรัฐวิสาหกิจไงน้องเข้าใจรัฐวิสาหกิจไหม
ครับ
เออในที่นี้ก็คือ government มา take ownership นะครับอย่างเช่นนะฮะบ้านเราก็มีเห็นไหมรถไฟ การบินไทยอย่างเงี้ยเห็นไหม airlines อเมริกาก็มีอเมริกาจะเป็น postal service อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมเหมืองนะครับธนาคารเห็นไหมอย่างเงี้ยประเทศไทยยังมีธนาคารแห่งประเทศเลยเห็นไหมธนาคารชาตินะครับหรือว่า แม้กระทั่ง medical services ด้วยนะครับพวกนี้ แต่อย่างอื่นเนี่ย ก็จะเป็น privately owned อย่างเช่นหมายน้องหมายความว่าไงใช่ไหมก็ well โทรคมนาคมอย่างนี้เห็นไหม CP นะครับ True หรือว่าการที่คุณมี โตโยต้าอย่างเงี้ยเข้าใจไหมนั่น privately owned ภาครัฐไม่เข้ามาเกี่ยว get ปะภาครัฐแค่ออกกฎหมายมาคุ้มครองเฉยๆเนาะ นั่นแหละ โอเค เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้ว เขาก็เลยบอกว่าคิด scenario แล้วเห็นไหมครับ น้องภูมิ Why might a capitalist government take control of the country's medical services เห็นปะ
ครับ
ในเหตุการณ์ใด ภาครัฐถึงจะเข้ามานะครับ ดูแลในเรื่องของการบริการทางด้าน แพทย์เข้าใจไหม medical นะครับ การเยียวยา เวลาเราเจอเยอะขนาดนี้อ่ะคำศัพท์โอเคไหม หรือมีตัวไหนไม่โอเค
โอเคครับ
อ่ะ ตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกก่อน ทุกครั้ง
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ 5 เราอยากตัดหนึ่งใช่ไหมถูกต้องสิเนาะไม่เกี่ยวเก่งมาก ตัดข้อหนึ่งได้ใช่ไหมอ่ะคราวนี้ถ้าเราตัด ข้อหนึ่งได้ตัดข้อไหนได้อีก
ข้อห้าครับ
เออ ใช่เห็นไหม no <laughs> นี่คือปัญหาบ้านเรานะเนี่ยบอก freedom setting prices set เองอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเซ็ตแพงเกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นใช่หนึ่งกับห้าไม่ใช่สิ่งที่ภาครัฐเขาต้องการจะช่วย เพราะฉะนั้นเราก็ดูละล่ะตอบข้อไหนครับข้อห้า
อืม นี่ครับข้อสามครับ
ใช่เขาเรียกว่าถูกที่สุด และภาครัฐต้องการให้ทุกคนเนี่ยสามารถนะครับผมเข้าหาการรักษาได้ ตัวอย่างบ้านเราก็คือ 30 บาทไงครับ เข้าใจแล้วเนาะนั่นคือการที่ภาครัฐเข้ามา อย่าเรียกว่าแทรกแซงเลยเข้ามามอนิเตอร์นึกภาพมาแล้วก็ regulate เนาะโอเค ดีครับดีครับเนี่ยเห็นไหมเริ่ม get ละ alright คราวนี้ ข้อ number six เขาบอกว่า what does the passage ที่เราอ่านไปเนี่ย imply สื่อนะครับว่า both เนี่ย คือ both สื่อกับเราว่า both capitalist กับ socialist economic system เป็นอย่างไร เข้าใจไหม อย่างแรกเราเจอเขาเรียกว่าทฤษฎีใช่ไหมครับน้อง ตัดอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีก่อน เข้าใจไหม
อืม
เออ
ตอบข้อสามตัดข้อสามออกครับ
ใช่ตัดข้อสาม ถูกต้องเก่งมาก ตัดข้อสามได้ เราก็ตัดข้อห้าได้เพราะอะไร
เพราะมันคล้ายๆกันนะครับ
ไม่ใช่ <laughs> มึนไม่ใช่คล้ายๆไอ้สามอะคล้ายบอกว่าคล้ายซึ่งจริงๆแล้วมันไม่คล้ายจริงไม่จริงข้อห้าบอกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ inflexible เข้าใจมันไม่ยืดหยุ่น
ครับ
อือฮะคือจริงๆแล้วมันเปลี่ยนได้แต่มันไม่ใช่เหตุผลเข้าใจไหมครับว่าทำไมต้องใช้สองอันมันแปลว่าเหตุผลมันใช้สองอันเพราะสองอันไม่ยืดหยุ่นมันก็ไม่ make sense สินึกภาพออกปะ เออคราวนี้ เราตัดสามห้าตัดอะไรได้อีกไหม
ผมว่าสอง
อืมใช่เก่งมาก โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อ6เนี้ยนะครับมันก็เหลือ1กับ4แล้วอะไรถูกที่สุด
ผมว่าข้อหนึ่งนะครับ
ใช่เออเห็นป่ะโอเคเรียบร้อย มาไม่ยากไม่ยากโอเคนะครับจบเรื่องไอ้ตรงนี้ละคราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งละ คราวนี้นะครับน้องอาจจะเกิดไม่ทันแต่ 1990 นะฮะโซเวียตจบเคยได้ยินบ้างไหม Soviet Union อะ สหภาพโซเวียตมันล้มอะเคยได้ยินป่ะตอนที่เราเรียนอยู่อีกที่หนึ่งอะเขาพูดถึงป่ะ
ครับ ก็พูดถึงครับ
เออเออเออแล้วพอรู้อะไรบ้างอะ แบบเท่าที่จำได้เล่ามาก่อน
จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อะไร บอกไม่ค่อยสำคัญใช่ไหมเออไม่เป็นไรช่างมันเถอะมันอยู่ใน textbook แล้วแต่สมัยพี่ตอนนั้นดูจากบนทีวีเลยเอาเป็นว่าในสมัยพี่ใช่ไหมครับ 1990 เป็นอะไรที่ทุกคนช็อก เพราะว่าทุกคนแม้แบบ กลัวว่าจะไม่มีสงครามโลกที่สามแน่ๆเข้าใจป่ะเพราะมันยื้อกันมานานมากและในที่สุดแบบมันเหมือนกับคุณมีมวยสองคนที่มันแบบ เก่งด้วยกันทั้งคู่อ่ะเข้าใจไหม แล้วแบบพออันนี้พูดได้เห็นภาพนะว่าแบบทั้งสองคนแม่ง act tough จะชกกันมาตลอดเข้าใจไหม US กับรัสเซียใช่ป่ะ แล้วแบบอีกวันหนึ่งใช่ไหม realize ว่าไอ้นั่นแม่งแบบติดโรคเอดส์อะนึกภาพออกว่าจะตายสู้ไม่ได้แล้วอยู่ดีมันแพ้เองเข้าใจที่พี่สื่อไหมเนี่ย ฮะ
ครับ
เออใช่ระบบมันเป็นอย่างนั้นคือมันจากตลาดมืดมัน collapse ของมันเองทุกคนช็อกมากมันเป็นได้เหรอวะมันอยู่ดีมันล้มของมันเองเราก็มาดูว่าทำไมมันล้มเนี่ยเรื่อง7กับ8เนี่ยสองว่ามันแบบทำไมมันล้มมีคำศัพท์ไหนไม่รู้บ้างครับ
อืมไม่มีครับอันเนี้ย
โอเคเราก็มาดูว่าโซเวียต collapse ยังไงเขาบอกว่า So in recent years, the whole of socialism in the world has declined and society in Eastern Europe and the former Soviet Union have been dramatically transformed. While these socialist economies may have distributed wealth more evenly than capitalist economies, they have been less efficient at creating wealth in the first place. Their gravest problems have been rationing, bureaucracy, and scarcity of many consumer items. Officials in these countries hope that in the long term, an expanded market will raise living standard through greater productivity. คือฟังแล้วแบบโหทฤษฎีเยอะมาก abstract idea เยอะมาก น้องฟังแล้วแบบมึนๆใช่ไหม
ครับ
อ่ะมันไม่มีอะไรหรอก คือในช่วงนั้นนะฮะ ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะประเทศใน Eastern Europe ก็คือยุโรปตะวันออกเนี่ย และโดยเฉพาะโซเวียตยูเนียนนะ control กันมาก แต่เนื่องจากว่าการแจกจ่ายความมั่งคั่งมันมีปัญหา ต่อให้มันแจกจ่ายให้มันเท่าเทียมกับประเทศเนี่ยดีมันจริงๆมันแจกจ่ายได้ดีกว่าประเทศที่เป็น capitalist นะ แต่ปัญหาหลักในที่นี้ก็คือ เนื่องจากระบบในการที่มัน control การผลิตอะน้องเข้าใจไหมคุณ control การผลิตคุณ control ผู้บริโภค มันไม่สามารถสร้างตลาดได้ เข้าใจที่พี่สื่อไหมตลาดต้องเกิดจากความต้องการ ถ้าเกิดคุณ control ความต้องการเอง เข้าใจไหมคุณไม่รู้ว่าต้องผลิตมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการผลิตไม่พอกับผลิตเยอะเกิน มันจะไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าพอดีไง เข้าใจไหม แล้วในที่นี้นอกเหนือจากตรงนั้นเนี่ยรัสเซียนะครับกับคอมมิวนิสต์เป็นแบบเป็น area ที่ใหญ่มาก การแบ่งปันแม่งโคตรลำบากเลยเนาะคือแบบว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรอในหมู่บ้านน้องต้อง imagine ดิ อยากจะกินนม อยากจะกินขนมปัง ต้องรออาทิตย์ละครั้ง สมัยนี้ทุกคนแม่งบอกบ้าบอกว่าโทรหา Grab แม่งก็คือเข้าใจไหม imagine สิถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราอยู่ใน Grab ในประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ป่ะน้องกดแอปใช่ป่ะ
สะดวกครับ
ส่งได้แค่อาทิตย์ละครั้งน้องจะปีแตกไหมเปลี่ยนจากไปเข้าแถวมาเป็น
ครับ
Grab ก็ปีแตกเพราะฉะนั้นในที่นี้
ครับ
มัน fail ด้วยตัวของมันเองเพราะกลไกตลาดมืดที่คนเขาอยากได้ของอยู่แล้วเข้าใจมาแล้วมีของที่ดีกว่าและถูกกว่า ในรัสเซียที่ผลิตเองเข้าใจปะแล้วคนไม่อยากรอ แล้วคนก็บอกเฮ้ยอเมริกาได้ของง่ายของดีของเร็วทำไมฉันต้องมานั่งรอ แล้วตอนนั้นเนี่ยมีการโกงกันภายในเยอะมาก เข้าใจไหมเนี่ย bureaucracy ก็คือคุณ fix เกมในการผลิตและบริโภคมันก็ล้มลงไปเองเลย เห็นภาพยังง่ายมากไม่มีอะไรวุ่นวายเลยโซเวียตรู้แค่นี้พอผ่าน GED แล้วเรื่องโซเวียตเนี่ยเข้าใจใช่ไหม เนาะไม่จำไม่ได้ไปดูใน replay อีกทีแล้วกัน โอเคนะครับ แต่ get แล้วนะ โอเค คราวนี้มาดูข้อ 7เขาเลยบอกว่า